สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงของไทยก็เข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา สาวไทยของเราจะเจอกับฟิลิปปินส์ซึ่งแข่งขันวันที่ 13 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกานะครับ อีกคู่หนึ่งจะเป็นการตัดเชือกกันระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซีย ใครชนะก็จะได้เข้าชิงอีกเช่นเดียวกัน ก็รอติดตามนะครับว่าไทยเราจะได้เข้าชิงหรือเปล่า อีกหนึ่งความประทับใจนะครับ สาวไทยของเราอยู่ที่ไหน ก็เรียกเสียงฮือฮา เรียกรอยยิ้มได้เสมอนะ เช่นเดียวกันกับการแข่งขันซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชานะครับ ตัวจริงก็แข่งไป ตัวสำรองก็เต้นเชียร์กันไปเลย โยกย้ายส่ายเอวกันยิ่งกว่านะครับ น่ารักจริงๆ ส่งผลให้ล่าสุด FIVB ได้เอาโมเมนต์ที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกำลังเต้นเชียร์เพื่อนๆ ไปลงสตอรี่ครับ ว้าว แอดมินเพจ Volleyballworld FIVB เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ซึ่งจะว่ากันตามตรงก็คือกระแสวอลเลย์บอลหญิงไทยคือกระแสแรงมาก FIVB ก็เห็นถึงความน่ารักก็เลยเอามาเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้รับรู้ครับ โอเคนะทุกคน นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ ยังไงก็เชียร์สาวไทยซีเกม 2023 ด้วย แล้วเจอกันครับ